กฎหมายที่เปิดโอกาสให้แข้งไทยได้เฉิดฉายบนเวทีพรีเมียร์ลีก สัมผัส New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มทุกฟังก์ชัน เต็มพลัง Smart Hybrid พร้อมข้อเสนอพิเศษที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ ขอขอบคุณห้างทองภูเก็ต สาขาสี่กอกระทู้และห้างทองทรัพย์เจริญภูเก็ต ตอนนี้มีลายทองเข้ามาใหม่ที่ร้าน สามารถเข้ามาดูได้ หรือติดตามที่ทางแฟนเพจ Facebook ตามนี้เลยครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ RacerBenzch Official ครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงอยากเห็นแข้งไทยของเราลงเล่นแชมเปี้ยนชิพหรือว่าในพรีเมียร์ลีกก็ได้นะครับ อย่างเช่นเจ้ากันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรเนี่ยครั้งหนึ่งนะครับผมก็เกือบและที่จะเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แต่ท้ายที่สุดก็ยังไม่ได้รับโอกาสนะครับผม แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมจะต้องเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าเด็กแต่ว่าก่อนอื่นครับผมจะต้องเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าการที่จะเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยมันจะต้องมีกฎเกณฑ์อะไรบ้าง ย้ำว่านี่คือกฎเก่าก่อนนะ ผมต้องเล่าให้ฟังก่อนนะครับ การเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับสำหรับนักเตะนอกสหภาพยุโรปเนี่ยรวมถึงนักเตะไทยเนี่ยมันไม่มีโควต้านักเตะเข้ามาเป็นข้อจำกัดเหมือนลีกอื่นๆนะครับแต่ว่าเราเนี่ยเจอสิ่งที่เรียกว่า work permit ใบอนุญาตทำงานเป็นประการด่านสำคัญเนี่ยคอยขัดขวางกันอยู่นะครับความฝันของนักบอลหลายคนเนี่ยก็ต้องพังทลายลงไปเพราะในเรื่องของ work permit นะครับโดยใบอนุญาตการทำงานสำหรับการไปเล่นฟุตบอลในประเทศอังกฤษเนี่ยจะได้รับการอนุมัติผ่านทางสมาคมฟุตบอลอังกฤษและ เอฟ เอ ครับเงื่อนไขแรกครับคือทางสโมสรเนี่ยต้องแสดงให้เห็นนะฮะว่านักเตะคนนั้นที่สโมสรต้องการตัวเนี่ยเป็นนักเตะระดับนานาชาติและเล่นอยู่ในลีกระดับสูงสุดครับนักเตะคนนั้นจะต้องเข้ามายกระดับสโมสรและฟุตบอลในราชอาณาจักรนะครับเงื่อนไขถัดมาครับคือคุณสมบัติที่นักเตะต้องมีทาง เอฟ เอ เขาไม่ได้มามองว่าคุณยิงกี่ประตูเล่นดีแค่ไหนนะฮะมันเสียเวลาเขาดูแค่อันดับ FIFA Ranking ครับและจำนวนการเล่นในนามทีมชาติถ้าคุณผ่านก็เข้ามาเล่นฟุตบอลในอังกฤษได้ถ้าตรงเงื่อนไขใบอนุญาตทำงานก็ตกลงคุยกันได้อย่างง่ายดายครับ FIFA Ranking ครับอยู่อันดับ หนึ่งถึงสิบ เนี่ยลงเล่นมากกว่าหรือเทียบเท่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงสองปีหลังสุดกับทีมชาติอ่ะอันนี้เคเล่นได้ครับ FIFA Ranking อยู่อันดับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ และลงเล่นมากกว่าหรือเทียบเท่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงสองปีหลังสุดกับทีมชาติอันนี้เล่นได้ครับ FIFA Ranking อยู่อันดับระหว่าง ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ และลงเล่นมากกว่าหรือเท่ากับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงสองปีหลังสุดกับทีมชาติก็เล่นได้ครับ FIFA Ranking อยู่อันดับระหว่าง สามสิบเอ็ดถึงห้าสิบ และลงเล่นมากกว่าหรือเท่ากับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงสองปีหลังสุดกับทีมชาติก็เล่นได้ครับนักเตะที่อายุน้อยกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีจะใช้ระยะเวลาในการคิดลงเล่นกับทีมชาติเพียงแค่หนึ่งปีแทนนะครับผมก็ตอนนี้ครับอันดับไทยของเราเนี่ยอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยสิบสี่เราเคยดีมากที่สุดอันดับ สี่สิบห้า ในช่วงของปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ในยุคนั้นเนี่ยเราสามารถมีนักเตะเล่นในเกมอังกฤษได้บนพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ดิวิชั่นหนึ่งได้แต่ณเวลานี้มันเป็นไปได้ยากครับเพราะว่าเรานั้นอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยสิบสี่ครับแต่ว่าจากล่าสุดนะครับมันมีการตั้งกฎใหม่เกิดขึ้นนะครับพรีเมียร์ลีกและลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพประกาศกฎสำหรับการลงทะเบียนผู้เล่นในลีกอังกฤษรอบใหม่ครับโดยอนุญาตให้แต่ละทีมเนี่ยสามารถลงทะเบียนผู้เล่นที่ไม่ผ่านกฎ จี บี อี หรือว่า Governing Body Endorsement เพื่อทำ Work Permit สำหรับการเล่นในลีกอังกฤษได้อย่างน้อย สี่ คน โดยจะเริ่มขึ้นนะครับ สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ขณะที่ลีกวันและก็ลีกทูเนี่ยจะลงทะเบียนผู้เล่นที่ไม่ผ่านคุณสมบัติได้ สอง คนนะครับ สาเหตุที่สำคัญนะครับที่เปิดโอกาสขึ้นมาเนี่ยก็เพราะว่าให้กับนักฟุตบอลที่มีความสามารถเข้ามาเล่นในลีกอังกฤษมากขึ้น ตามการแถลงการของสมาคมฟุตบอลอังกฤษนะครับ เขาได้บอกว่าในฐานะองค์กรปกครองของฟุตบอลอังกฤษ เราดูแลระบบนิเวศของฟุตบอลทั้งหมด และเราต้องการสร้างโมเดลใหม่ที่จะตอบสนองวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันไปของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของฟุตบอลของเรานะ เราทำงานอย่างใกล้ชิดกับสโมสรและลีกต่างๆ และได้ออกแบบโซลูชันที่ก้าวหน้า ซึ่งจะทำให้สโมสรต่างๆเนี่ยเข้าถึงผู้ที่มีความสามารถระดับนานาชาติได้มากขึ้น และเพิ่มโอกาสในการเล่นให้กับผู้เล่นที่มีความสามารถทางภาษาอังกฤษด้วยนะ มาร์ค บูลลิงแฮม ประธาน เอฟ เอ ได้กล่าวเกี่ยวกับถึงเรื่องนี้นะครับ และมีหนึ่งนักเตะไทยของเราครับที่จะถูกส่งไปที่อังกฤษนั่นคือเจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตานะครับ ก็มีแผนที่จะไปค้าแข่งกับเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งอาจจะต้องมีขั้นตอนในการปล่อยยืมกับสโมสรอื่นไปก่อน ตามกฎของ Work Permit นะครับ ซึ่งเดิมทีเนี่ยมีคุณสมบัติของศุภณัฏฐ์เนี่ยยังไม่ผ่าน โดยมีโอกาสที่ลงทะเบียนคุณสมบัติเนี่ยนักเตะก็ยังไม่ผ่านเช่นเดียวกันในการทำ Work Permit แต่พอมีกฎหมายนี้ออกมาก็มีโอกาสครับที่เจ้าแบงค์นั้นจะมีโอกาสเฉิดฉายบนศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพกับเลสเตอร์ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ คือไม่ได้มองว่าไปถึงเนี่ยจะไปเล่นในพรีเมียร์ลีกเลยครับ ก็คือจริงๆเนี่ยไล่จากลีกวันลีกทูหรือเดอะแชมเปี้ยนชิพอะไรก่อนก็ได้นะครับผม อย่างเช่นเจ้าของไทยของเราเนี่ยก็มีทั้งเลสเตอร์นะฮะ มีเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ รวมไปถึงมีทั้งออกฟอร์ดด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นครับอาจจะไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ เราอาจจะได้เห็นนักเตะไทยของเราเฉิดฉาย แล้วก็โลดแล่นในบอลในกรอบอังกฤษก็ได้เหมือนกันครับ คิดอย่างไรกับกฎกฎนี้ คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตามช่องของ RacerBenzch Official รายการนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ